ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ <coughs> ทุกๆ ท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม บอกได้เลยว่ามื้อนี้หนาวที่สุดในรอบปี แต่ก็อาจจะมีหนาวกว่านี้อีก เพราะว่ากรมอุตุบอกว่ามันสิหนาวแฮงพี่น้องผม มาฮอดหมายเวิ้งกะโพกใส่หนูแล้วพี่น้องผม หม่องสั่นตอกหม่องใดของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ไปสู้ไปลุยกัน พี่น้องท่านใดที่บ่ทันได้ออกจากบ้านอย่าออก บ่าวมีแนะนำเลยว่าอย่าออกมา บ่าวมีเกิดมาเป็นหวัด ห่มผ้าหนาๆ พี่น้องผม หนาวแรกของปีแบบนี้ โอกาสเป็นหวัดสูงพี่น้อง ไปลุยกันเลย บ่พูดพร่ำทำเพลงพี่น้องผม พายกะโพกไปนำพี่น้อง ไปสั่นต่อ เลยแต่หวังว่าเฮาสิหมานเนาะพี่น้องเนาะ ลุยกันเลย โอ้ย พี่น้องผม ตาย ตายแนวนี้ อินทผลัม เป็นป่าอินทผลัม คันถ้ามันเป็นหน่วยบ่าวมีว่าสิหนูหลายกว่านี้อยู่ ขออนุญาตเลยครับเด้อ ขี้มูกขี้ตากะไหลพี่น้องเอ้ย หนาวปานใดก็ต้องมา ไปจั่งใดล่ะทาง โอ้ย ตายพี่น้องเอ้ย ไปก็บ่ถืกบาดนี้ บ่ฮู้ว่าสิมีหยังให้ยิงบ่พี่น้องผม ไป ลุย เดี๋ยวสตอจะครับพี่น้อง ไปพี่น้อง ฮอดเที่ยงแล้ว อีหยังวะ คือแฉะแท้หนูแม่ พานบ่วงอยู่ <coughs> พานบ่วงอยู่ บ่ถืกบ่วง แล้วก็มีบ่วงขาดหลังหนึ่ง ก็เท่านั้นเองพี่น้อง แต่ว่าอันขาดน่าสิเป็นหนูขนแดงนั่นแหละ บ่าวมีเบิ่งมันบ่มีฮอยกัดหญ้า มีแต่มัดต้นเข้าแล้วก็ขาดเลย ไปพี่น้องผม ไปอีกไกล มื้อนี้บ่าวมีชี้ชัดบ่ได้ บ่ฮู้เลยว่าสิได้หยัง อาจจะต้องไปเอางูขี้เตียจักโตล่ะครับ ไปพ่อใหญ่หนอง เผาดีๆ แล้วต้มสู่พี่สู่น้อง คิดว่าเด้นี่ ถ้าบ่พ้อก็บ่ได้เลย โอ้ พี่น้องผม พ้อของดี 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 พี่น้อง พ้อของดี พี่น้องผม ไป เอาไปปล่อยน้ำเฮา เอาไปปล่อย ถือว่าตัวใหญ่กว่านี้วะ ไป พี่น้องผม ไป ออกท่งออกท่า ไป ไปปล่อยไสล่ะพี่น้องผม เอา ปล่อยลงสาเนาะครับเนาะ เอา บ่าวมีบ่ได้อีหยังเลยครับมื้อนี้เด้อ กล้าเว้าเลยว่าบ่ได้อีหยังพี่น้องผม แต่ว่าก็ห่วยบ่แน่เด้พี่น้อง บ่แน่ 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 มีตรงอยู่พี่น้องผม มีตรงอยู่ บ่แน่ บ่แน่แล้ว อีโง่เฮาที่ดักปลาเด้อครับเด้อ ก็บ่ฮู้ว่ามันสิมีบ่มีละ อ่าฮะ โอ้ ตาแดงเกี่ยวมื้อวานนี่พี่น้องเขา หานกหาหนูกันมันแน่นอนพี่น้องผม หานกหาหนูกันมันแน่นอน นี่เด้ตรงหนึ่ง มีปลาบ่ เดี๋ยวมาเบิ่ง ต้องมีแนวได้พี่น้องผม ต้องมีแนวได้ มาเบิ่งก่อน ไปปล่อยเต่าเฮาก่อน ลงไฮ่ลงนา ผู้ใดผู้นู้นขี่มอเตอร์ไซค์ตายเด้อวะ โอ้ มันคือจังใดอยู่ ไสล่ะ ปล่อยไสพี่น้องผม ปีนี้คุณยายบอก 3,000 พี่น้องผม คันบ่ได้ 3,000 เพิ่นบ่ยอมเลย ซึ่งบ่าวมีก็ว่าคุ้มฮ้ายกว่าแฟดปลาทองพี่น้องเอ้ย บ่าวมีสิเอาลงนี่ เอา อยากได้หยังก็อธิษฐานเอาเด้อพี่น้องเด้อ พ่ออยู่หนทางย่านรถเหยียบพี่น้องผม เอา ไปซะเจ้าเต่า นี่พี่น้อง อุ้ย ปลาแม่ เอา โอเคเด้อครับเด้อ บายแล้ว ครับพี่น้องผม คันว่าบ่มีแนวใด มันต้องมีเกินได้เนาะพี่น้องเนาะ ตาแดงได้มายาม เขาเอิ้นว่ายามท่อ ยามมื้อเช้าเพิ่นนอนนาเนาะพี่น้องเนาะ ตาแดงเป็นคนลักษณะคือหัวหน้าทีมงานเฮาผู้หนึ่ง คุ้นๆ ว่าพี่น้อง สิใช้ชีวิตอยู่ในบ้านบ่ได้เลย เพิ่นมักชีวิตแบบนี้ ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตแบบนี้ เห็นบ่พี่น้องผม ตื่นเช้าขึ้นมาก็อยู่ท่งอยู่ท่าอยู่นาอยู่ไฮ่ หาแนวอยากแนวกินไปเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้องว่ากับดักง่ายๆ แบบนี้ เฮาสิมีปลาไปกินบ่ ที่ว่ามีถ่ายให้เบิ่งเด้อครับเด้อ บ่มีการได้เอาลงไป บ่มีการปล่อยปลา แล้วก็บ่มีการอิหยังใดๆ ทั้งสิ้นพี่น้องผม ยังแห้งๆ อยู่พี่น้องเนาะ เฮามาเบิ่งกันกับคุณตาแดงของเฮาพี่น้องผม การดักปลาลาวว่ากินได้เบิดปี คันนาลาว ลาวว่า ผู้อื่นอาจสิกินได้แค่หน้าหนาวกับเกี่ยวข้าว แต่ของตาแดงเฮานี่เบิดปีพี่น้องผม กล้าเว้าเลยเนาะครับเนาะ ดังที่เฮาเห็นคลิปที่ผ่านมา แต่ปีกายปีใดเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันว่าสิมีบ่ปลา สุดท้ายแล้วเฮาต้องมีแนวได้ บ่าวมีบอกแล้ว ว่าซั่นมันปิดคลิปบ่ได้ แต่ว่าก็ต้องลุ้นอยู่ตรงๆ เพิ่นคือกัน ลงไปแล้วพี่น้องผม ลงไปแล้วตัวหนึ่งพี่น้องผม นับกันเป็นแต้มเลยเนาะครับเนาะ นับกันเป็นแต้มเลย สองพี่น้องผม ปลาใหม่เนาะครับ ตาแดงนี่
ปลาใหม่
นี่ครับ เป็นปลาใหม่พี่น้อง เป็นปลาน้อย เดี๋ยวถ้าบักเอฟมาต้องมีแน่นอน หา ครับ ซ้ำนี่ก็ได้ต้มได้ป่นแล้วพี่น้องผม เขาเรียกว่าหากินง่ายๆ พี่น้องเอ้ย เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ทักษะการหาอยากหากินเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ บ่าวมีไปสั่นตอกก็บ่ได้ หนูก็แล่นออกจากฮูควกๆ ไปก็นำบ่ทันพี่น้อง มื้อสิบ่ได้มันเป็นจั่งซี้ อยู่พุ้นมีอยู่บ่ครับ
มีอยู่ มันดิ้นอยู่นะ
โอ้ มันดิ้นอยู่ เอาพี่น้องผม สี่ห้าตัวพี่น้องผม หกตัว หกแต้มน้อยๆ ซ้ำนี่แกงใส่บักบวบสุดยอดแล้วพี่น้องผม ไปเบิ่งหม่องหั้นกันพี่น้องบาดนี้ ไปครับ ตามตาแดงไป เกี่ยวแล้วเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิเป็นของคุณยายเกาะของตาแดงเฮาก็แล้วมื้อวานเนาะพี่น้องเนาะ อีก 3-4 มื้อเฮามากู้กัน แจ้งแอมแซมมาแล้ว บ่าวมีบอกแล้วว่าคันบ่มีแนวได้กลับบ้านนี่ ก็คือปิดคลิปบ่ได้ จำเป็นต้องมาพี่น้องผม ดังที่เฮาเคยเห็นตรงนี้ จริงๆ อันนี้มันสิมีตัวใหญ่กับช่วงฝนตกใหม่พี่น้องผม หน้าแล้ง มีแต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง มันสิขึ้นมาตามพุ้น ว่าถ้าทางใต้ทางสาเขาเจ้า เป็นสูตร
น้ำหลายอย่างนี้
มันน้ำหลาย คือมันบ่
ตอนนี้มันสิ
ครับ น้ำมันยังหลายอยู่นะครับเนาะ ถ้าไปอีกจักประมาณ 10 มื้อ 20 มื้อพี่น้องผม ตาแดงบอกว่าอยู่นาบ่อึดปลากินพี่น้อง บ่าวมีเชื่อแล้ว แต่กี้บ่เชื่อ สิไปหาไสหาปลาว่าซั่น มันอยู่ไฮ่นาก็จริง แต่มันหายาก แต่ที่เพิ่นบอกไปเบิ่งเอาโลดว่าซั่น แม่นความเพิ่นพี่น้องผม
ครับ ขึ้นไป
มันออกได้บ่ครับ
น้ำท่วม
โอ้ ห่วย ถ้ามันขึ้นมันก็ออกแหละครับผม
ขึ้นได้ ขึ้นอยู่ว่านคือเห็นอยู่นี่
มันขึ้นพี่น้องผม เพราะว่าน้ำมันหลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
น้ำท่วมขึ้นมา
แม่น น้ำท่วมขึ้นมาพี่น้อง
บ่ท่วมนี่มันขึ้นบ่ได้แล้วนี่
แม่นครับ เอ้า ก็โอเคอยู่พี่น้องผม ห้าหกตัวพอได้แกงใส่บักบวบเนาะครับเนาะ ขอบคุณตาแดงหลายๆ นะครับเด้อ ที่มานำเสนอทักษะการหาอยากหากินง่ายๆ แบบนี้ให้เฮาพี่น้องผม เอา พ้อกันคลิปหน้าครับ บ๊วยนี่ก็สิเอาไปลงเลยพี่น้องผม <laughs> เพราะว่ามันเป็นตลาดนำ มื้อนี้ก็สิไปถ่ายคลิปตลาดให้เอฟซีทางกรุงเทพฯ กรุงไทย ทางเมืองนอกเมืองนา เอื้อยชาย เอื้อยญิงอ้ายชายเพิ่นได้เบิ่งกัน เพิ่นขอมา ตลาดแตกบ่ได้ตะลุยโดนแล้ว เดี๋ยวบ่าวมีสิไปจัดให้ฉบับเต็มเลยพี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องผม ตั้งแต่ตี 3 เกินว่าสอดแจ้งโคโลตาแดงจึ่งขึ่งพี่น้องผม ขอขอบคุณในความพยายามของเจ้าของ เพื่อพี่เพื่อน้องเฮ็ดได้พี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ